สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat มินิซีรี่ส์บริหารงานก่อสร้างนะครับ วันนี้มาพูดถึงคำสองคำนะครับ ซึ่งก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ ในการ ทำงานก่อสร้างนะครับเพราะมันจะโยงไปเรื่องสิทธินะครับของสัญญานะครับ ว่าเมื่อปิดสัญญาแล้วนะครับ มีผลกระทบอะไรบ้าง เชื่อมโยงไปกับค่าปรับนะครับ เรื่องของ ประกันต่างๆนะครับแล้วก็ความรับผิด ที่จะ อาจจะต้องมีนะครับ จากการดำเนินการตามสัญญานะครับ ซึ่งครอบคลุมโดยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับที่เป็นร่มใหญ่นะครับเหนือตัวสัญญานะครับที่เซ็นกันไว้นะครับ คำสองคำนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือคำว่า substantial completion นะฮะ กับ final completion นะครับมีความสำคัญนะครับอย่างมากจริงๆนะครับ มาพูดถึงคำแรกก่อนนะครับ substantial completion นะครับอาจจะแปลเป็นไทยนะครับแม้ว่าจะไม่ตรงนักก็แปลว่างานแล้วเสร็จนะครับส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็น ข้อถกเถียงเหมือนกันนะครับว่าอะไรคือส่วนใหญ่นะครับงานทั้งก้อนนะครับอาคารทั้งหลังนะครับมีระบบต่างๆมากมายเนี่ย ถ้ามา ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับก็คงมี ข้อโต้เถียงกันนะครับ ลองมาดูความหมายนะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้นะครับด้วยเหตุด้วยผลนะครับ substantial completion นะครับ ก็คืองานก่อสร้างนะครับสมมุติว่า เอาว่าเป็นอาคารสำนักงานสักหนึ่งหลังนะครับ แล้วเสร็จ จนถึง การที่เราเข้าไปใช้อาคารได้แล้วนะครับ แต่มันอาจจะมี น้ำนะครับรั่ว อาจจะมี ในห้องน้ำมีบางจุดนะครับที่อาจจะใช้ไม่ได้นะครับชักโครกยังกดไม่ลงนะครับ หรืองาน สีนะครับอาจจะมี สีที่ทาด่างเป็นจุดไว้นะครับ หรืออาจจะมี รูนะครับอาจจะต้องปะใหม่นะครับหรือที่ทำไว้แล้วนะครับยังดูนะครับไม่เรียบ มี ตำหนินะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ มาตรฐานนะครับของงานที่ต้องเห็นพ้องร่วมกันนะครับในมาตรฐานวิชาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงงาน ในขั้นตอนนะครับที่ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับมี ความเห็นนะครับว่างานของเขาเนี่ย มันเสร็จถึงขั้น substantial completion แล้วนะครับเขาก็มีหน้าที่นะครับเป็นผู้ เขี่ยลูกนะครับ ขอให้เจ้าของโครงการนะครับหรือตัวแทนเนี่ยไปตรวจเพราะเขาจะส่งงานแล้วนะครับแต่ส่งงานในขั้นตอน substantial completion นะครับ เพื่อจะไปดูว่ามีอะไรที่จะต้อง ไปเก็บงานหรืออะไรที่หลงหูหลงตานะครับอะไรที่อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ เล็กน้อยนะครับ งานระบบนะครับก็อาจจะไปดูว่าเอ๊ะท่อตรงนี้นะครับมันอาจจะวางไว้นะครับ ไม่ถูกแบบอาจจะเกะกะอาจจะหลบไปนิดไปหน่อยนะครับ น้ำหยดน้ำรั่วนะครับ งานสถาปัตย์นะครับก็แล้วแต่ลักษณะงาน เมื่อ ที่ปรึกษาโครงการนะครับ ได้เห็นความประสงค์นะครับที่จะขอมาตรวจงาน ก็นัดหมายนะครับ การนัดหมายก็อยู่ที่ดุลยพินิจนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับก็คงจะต้องมีทางฝ่ายเจ้าของโครงการ ฝ่ายผู้รับเหมานะครับ แล้วก็วิศวกรที่ปรึกษานะครับ หรือจะมีทาง ผู้ออกแบบ วิศวะ ในระบบต่างๆนะครับ ก็คือทั้งหมดก็อยู่ที่ดุลยพินิจนะครับว่าจะเชิญใครเข้ามาร่วมตรวจสอบบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็นัดหมายนะครับ งาน ออฟฟิศใหญ่ๆนะครับ อาจจะต้องแบ่งเป็นโซนนะครับแก้ไขกันเป็นโซนนะครับแล้วก็ substantial completion ก็เป็น complete เป็นโซนๆไปนะครับก็ได้ หรือถ้าไม่ได้แบ่งไว้นะครับตึกไม่ใหญ่มากก็อาจจะ มีครั้งเดียวนะครับ แล้วก็นัดหมายกันนะครับว่าโอเค ทีมตรวจงานสถาปัตย์ ทีมตรวจงานระบบนะครับ ทีม ตรวจ เรื่องกระจกเรื่อง built in อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่สโคปของงาน แล้วก็มีการเดิน walk around นะครับ walk around ที่จะตรวจแล้วก็มี list นะครับ ซึ่ง list ตัวนี้ ก็ เรียกกันอยู่2คำนะครับก็คือคำว่า defect นะครับหรืองานที่บกพร่องนะครับ defect งานที่มีตำหนินะครับ เป็น list บางทีก็เรียกว่า flaw list ก็แล้วแต่จะเรียกขานกันนะครับ หรือบางทีก็เรียกว่าเป็น punch list นะฮะ punch ที่แปลว่าเจาะนะฮะ ก็เรียกได้ 3-4 คำนะครับแต่ความหมายก็คือว่าพอเดินตรวจงานแล้วนะครับเห็นว่ามีงานเล็กน้อยนะครับที่ จะต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมันก็มีขั้นตอนตรวจสอบมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ในทางโรงงานก็เรียกว่ามันมีระบบ QA อยู่แล้วหรือ Quality Assurance นะครับ ตรวจกันตามขั้นตามตอนนะครับคอนกรีตก็ต้องดูตั้งแต่เริ่มเตรียมนะครับเพื่อจะ เทลีนคอนกรีต ตรวจวางเหล็กตรวจเหล็ก ก่อนเทก็ตรวจความเรียบร้อยมันมี QA นะครับอยู่แล้ว แต่ว่า ตรงนี้เป็นการเขาเรียกว่ามาเก็บสุดท้ายนะครับมาช่วยกันดูช่วยกันคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มี list กันนะครับก็อาจจะแยกเป็นงานสถาปัตย์งานระบบงานนู่นงานนี่แล้วก็ สำคัญก็คือว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับจะกำหนดเสร็จเมื่อไหร่แบ่ง grouping งานให้ดีแล้วก็จ่ายไปแล้วก็มีแผนนัดมาแก้ไขนะครับ ถ้าเราเห็นว่านะครับงานมัน มี list ขนาดนี้เนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ ถือว่างานเสร็จแล้วนะครับแต่ต้องไปแก้เล็กน้อยเนี่ย วิศวกรที่ปรึกษานะครับก็จะออกนะครับใบ รับรอง การแล้วเสร็จของงานนะครับในขั้นตอน substantial completion นะครับเป็นหลักฐาน1ใบ นะครับ ส่วนพวกกำลังแก้แก้ไปนะครับแต่ Certify ตัวนี้ออกแล้ว Certificate ออกแล้วนะครับ ผลตามสัญญานะครับก็คือว่า มันจะเป็น เวลาที่ระบุในใบรับรองเนี่ย จะตัดนะครับ จะตัด ในเรื่องของ ค่าปรับ นะครับจะนับจากวันนี้นะครับว่าวันนี้ถือเป็นวันที่ หากงานล่าช้าเนี่ยก็จะมาหยุดปรับที่วันนี้แล้วก็จะคำนวณนะครับจะจ่ายค่าปรับก็ว่ากันไปนะครับ ก็ เป็นการทำงานนะครับที่จะต้องมีนะครับแน่ๆนะครับก็คือการออกใบรับรองนะครับว่างานแล้วเสร็จนะครับ ในขั้นตอน นะครับที่ตัดตอนว่า ไม่ต้องปรับแล้วนะครับแต่ความรับผิดชอบนะครับในสัญญาเนี่ยนะครับยังมีเมื่อนะครับ งานใน defect list นะครับหรือ งานใน punch list นะครับได้รับการแก้ไขเสร็จนะครับก็บอกว่ามาตรวจผมได้แล้วนะ เสร็จหมดละทุกรายการทุกหมวดงานนะครับ เราก็มาทำเหมือนรอบแรกนะครับมาตรวจ มาไล่ดูตาม list นะครับว่าตรงนี้แก้แล้วตรงนี้โอเคตรงนี้ผ่าน ถ้ารอบเดียวจบก็จบแต่ถ้าไม่จบนะครับก็อาจจะมีรอบ2นะครับว่าทำแล้วมันยังไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะเป็น รอบ2รอบ3นะครับ พอจบหมดปั๊บ ก็ถือว่างานแล้วเสร็จสมบูรณ์ พองานแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ วิศวกรที่ปรึกษาเนี่ยก็จะออกใบรับรองการแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับให้ ซึ่งใบนี้นะครับเป็นใบที่บอกว่าสัญญานั้นสิ้นสุดลงนะครับจบลงณวันที่ออกใบรับรองนี้ให้นะครับ จะมีผลอย่างไรนะครับก็จะมีผลให้เริ่มนับวันนี้นะฮะวันที่ลงในใบรับรองเนี่ยเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับ ข้อตกลงอะไรก็ตามเนี่ย ที่จะต้องทำนะครับหลัง วันที่ เสร็จงานสมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่น การประกันผลงานนะครับก็จะต้องนับจากวันที่ลงในใบรับรองใบนี้นะครับไม่ใช่เป็นใบรับรองของ Certificate of Substantial Completion ใบแรกตรงนั้นแค่ตัดนะครับเรื่องของค่าปรับเท่านั้นเอง การประกันนะครับ ก็ นับจากวันนี้นะครับ เงินประกันที่จะคืนไม่คืนนะครับ ว่าจะต้องกี่วันนะครับหลังจากงานเสร็จก็ต้องนับจากวันนี้นะครับ ความรับผิดชอบในเรื่องของ แบงก์การันตีนะครับ ที่อาจจะวางไว้ตอนเริ่มโครงการว่าผู้รับเหมาจะต้องปฏิบัติตามสัญญานะครับที่เรียกว่า performance bond เนี่ยนะครับก็สิ้นสุดลงนะครับ performance bond เนี่ยนะครับ ถ้าในระหว่าง ที่ทำเนี่ยครับเกิดจะต้องต่อเวลาอะไรก็ตามนะก็ต้องต่อไปตามอายุสัญญานะครับ ก็ต้องไปแจ้งให้ธนาคารทราบว่างานยังไม่เสร็จนะ จะต้องยืดสัญญาออกไปนะครับก็ต้องอัปเดตก็เหมือนกับ ทะเบียนรถนะฮะพอมันหมดอายุก็คือหมดนะครับแล้วก็จะต้องต่อเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ ความสำคัญนะครับของใบรับรองเนี่ยนะครับมีผลต่อสัญญาอย่างยิ่งยวดนะครับซึ่งต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะมันจะกระทบสิทธิ์หลายอย่าง ไปกระทบทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องของการเคลมนะครับที่เกี่ยวเนื่องไปมากมายงั้นเราต้องล็อกวันไว้ให้ดีแล้วถ้ามีอะไรก็ตามนะครับที่ต้องเกิดขึ้นจากการโต้เถียงหรือการเคลมก็ตามก็ต้องมาดูกรอบเวลาตรงนี้ว่ามันตกอยู่ในช่วงไหนใครรับผิดชอบอย่างไรนะครับ ผมก็เล่าให้เห็นภาพรวมๆนะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามีเวลานะครับที่จะมาคุยกันเนี่ยมันมีรายละเอียดนะครับมี กรณีศึกษานะครับที่น่าสนใจมากกว่าตรงนี้เหมือนกับเป็นหลักการเฉยๆนะครับ แต่ว่าเราก็คงต้องมีศิลปะนะครับมีการพูดคุยมีการเตือนนะครับด้วยวาจาเตือนในที่ประชุมมีการ ทำอะไรที่ นอกรอบก่อนไอ้ตรงนี้เนี่ยพอมันเริ่มเป็นเอกสารแล้วนะครับทุกคนก็เกรงนะครับทุกคนก็ต้องเคร่งครัดนะครับเพราะว่าทุกลายเซ็นนะครับทุกคำพูดที่บันทึกเอาไว้นะครับ ก็คงจะต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะครับทางสัญญาเรื่องของสิทธิหน้าที่ต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่สนใจเลยนะครับ แล้วก็พอถึงวันหนึ่งนะครับเราก็มาบอกว่าอ้าวทำไมไม่บอกกันก่อน อ้าวตรงนี้เอาเปรียบกันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำล่วงหน้านะครับแล้วก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับการเซ็นเอกสารเนี่ยไม่ใช่เซ็นสักแต่เซ็นนะครับแล้วก็ทึกทักเอานะครับ ตอนหน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ตัวที่จะมาพิจารณานะครับว่าเรื่องของการเคลมเนี่ยนะครับ การขอต่อเวลานะครับ มีสิทธิ์ไหม ต้องตอบว่ามีและไม่มีนะครับก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงนะครับว่า ได้สิทธิ์นั้นหรือเปล่า นะครับจากข้อมูล ประกอบ ระหว่างการดำเนินการสัญญาซึ่งเป็นข้อมูลจากเอกสาร ที่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะครับ ทั้งรูปแบบรายการทั้งสเปคทั้งบันทึกทั้งการเปลี่ยนแปลงนะรูปแบบต่างๆนะครับที่เปลี่ยนแปลงแล้วมีผลกระทบเวลาก็ต้องมาวิเคราะห์กันตามข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลสำคัญมาก คนที่เป็นวิศวกรโครงการนะครับที่มาบริหารโครงการนะครับ ต้องทำให้เป็นนิสัยนะครับว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณยืนอยู่ที่จุดไหนนะครับ นั่นก็คือการที่ต้องมาดูแผนงานนะครับว่าแผนงานตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ลูกบอลนะครับไปอยู่ที่ใครแล้วงานนี้ช้าผลกระทบ ไปอยู่ที่ ผู้รับเหมาถัดๆไปอย่างไรเขาจะเคลมเราได้ไหมนะครับหรือเราจะเคลมเขาได้ไหมนะครับ ก็ด้วยใจเป็นธรรมนะครับคิด อย่างการไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราจะทำงานได้นะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับแม้ว่าจะอาจจะไม่ถูกใจนะครับแต่ถ้ามันถูกต้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข็งเขม็งแข็งเกินไปจนงานมันเดินต่อไม่ได้นะครับ ที่ผมเคยบอกนะครับว่างานบริหารโครงการนั้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ วิชาการสุดขั้วนะครับก็ไปไม่รอดนะครับแต่ถ้าไม่เอาอะไรเลยใช้แต่ความรู้สึกนะครับ ที่จะ ตัดสินใจนะครับด้วยดุลพินิจของตัวเองนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจข้อเท็จจริง อย่างนี้ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องบริหารงานก่อสร้างมีอีกหลายมุมนะครับ ทั้งเป็นมุมที่ ท่านหาอ่านได้นะครับจากตำราทั่วไปนะครับกับกรณีศึกษาจริงๆนะครับตรงนี้มีค่ามากๆนะครับถ้าเราได้มาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะครับเพื่อจะไม่ให้เหตุการณ์คล้ายๆกันนั้นเกิด นะครับ ขึ้นซ้ำอีกนะครับก็คิดว่าคงจะเป็น ข้อมูลนะครับที่มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับเอาละครับ Pipat Wongwiwat มินิซีรีส์บริหารการก่อสร้างนะครับวันนี้นะครับ19 กันยายน 2566 นะครับลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนรายการนะครับติดตามมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ